สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรินดาภัทรโชคชัย นักเทคนิคการแพทย์ปฏิบัติการ ศูนย์อนามัยที่ 5 ราชบุรี วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้งานชุดตรวจหาเชื้อโควิด -19 แบบด่วน หรือที่รู้จักกันในนาม ATK โดยชุดตรวจที่ใช้วันนี้คือ GSD Novagen SARS-CoV-2 Antigen Rapid Test ก่อนอื่นเรามาดูองค์ประกอบของชุดตรวจกันค่ะ ชุดตรวจ 1 ชุดจะประกอบไปด้วย ซองใส่แถบชุดทดสอบ ไม้เก็บตัวอย่างหรือไม้สวอป หลอดบรรจุน้ำยาสกัดตัวอย่าง และจุกปิดหลอดบรรจุตัวอย่าง ก่อนการเก็บสิ่งส่งตรวจทุกครั้ง เราต้องสังเกตที่บรรจุภัณฑ์ว่าใช้ตัวอย่างสิ่งส่งตรวจประเภทใด วิธีการสังเกตชุดตรวจ ATK โดยทั่วไปที่ประชาชนสามารถใช้งานได้ จะต้องมีคำว่า Home Use ระบุที่กล่องนะคะ ตัวอย่างที่จะใช้ตรวจในวันนี้คือ nasal swab หรือตัวอย่างจากโพรงจมูกส่วนหน้านั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการแหย่แบบตื้น ลดการบาดเจ็บจากการเก็บตัวอย่าง และเราสามารถทำได้เองค่ะ ทุกครั้งที่เก็บสิ่งส่งตรวจ เราต้องเตรียมระบบการทิ้งขยะติดเชื้อ เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อสู่สิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ โดยเราจะต้องเตรียมถุงซิปล็อกที่เขียนด้านหน้าว่า ชุดตรวจโควิดใช้แล้ว ภายในบรรจุน้ำที่ผสมน้ำยาล้างจานหรือผงซักฟอกค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เรามาเริ่มการเก็บสิ่งส่งตรวจกันเลยค่ะ แกะซองไม้สวอปโดยแกะจากส่วนด้ามไม้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสบริเวณสำลีปลายไม้ เพื่อลดการปนเปื้อนของตัวอย่าง จับด้ามไม้แล้วแยงส่วนปลายไม้เข้าไปในจมูก ความลึกประมาณ 2 เซนติเมตร หมุนวน 5 ครั้ง นำไม้สวอปออกมา และเก็บตัวอย่างจากจมูกอีกข้างด้วยวิธีเดียวกันค่ะ นำไม้สวอปจุ่มลงในหลอดสกัดตัวอย่าง หมุนวนประมาณ 10 รอบ หลังจากนั้นใช้จุกปิดหลอดบรรจุตัวอย่าง เปิดฝาเล็กๆด้านบน และนำตัวอย่างมาหยดที่ชุดทดสอบ 3 หยด จับเวลา 15 นาที แล้วอ่านผลการทดสอบค่ะ การแปลผลการทดสอบ หากมีขีดขึ้นที่ตัว C ขีดเดียว แปลว่าผลลบ หรือไม่พบเชื้อ หากมีขีดขึ้นทั้งที่ตัว C และ T แปลว่าผลบวก หรือพบเชื้อ ซึ่งต้องได้รับการตรวจยืนยันต่อไป หรือหากไม่มีขีดขึ้นที่ชุดทดสอบเลย หรือมีขีดขึ้นแค่ที่ตำแหน่ง T แปลว่าชุดทดสอบมีปัญหา ไม่สามารถแปลผลได้ ให้ตรวจด้วยชุดทดสอบใหม่อีกครั้งค่ะ สำหรับอุปกรณ์เก็บตัวอย่างและชุดทดสอบ เมื่อใช้แล้วให้ทิ้งในถุงซิปที่เตรียมไว้ ซ้อนด้วยถุงอีกชั้น และนำไปทิ้งในถังขยะได้เลยค่ะ สำหรับการสาธิตวิธีการใช้งานชุดตรวจ ATK ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกท่านจะสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ